ไม่ว่าจะเป็นมณฑล
จังหวัดอุบลราชธานีจัดกิจกรรมรณรงค์ประชาสัมพันธ์ต่อต้านยาเสพติดเนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่หอประชุมอุบลฮอลล์ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลอุบล ว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานเปิดกิจกรรมรณรงค์ประชาสัมพันธ์ต่อต้านยาเสพติด เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ตำรวจ ทหาร นักเรียน นักศึกษา และประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมกว่า สองพัน คนนายสมมาตรโพธิปลัดจังหวัดอุบลราชธานีและเลขานุการศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดอุบลราชธานีได้กล่าวรายงานต่อประธานในพิธีโดยเน้นย้ำถึงความสำคัญของวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน ซึ่งองค์การสหประชาชาติได้กำหนดให้เป็นวันต่อต้านยาเสพติดโลกเพื่อให้ประชาคมโลกตระหนักถึงภัยอันตรายจากยาเสพติดที่ส่งผลกระทบร้ายแรงต่อมนุษย์โดยเฉพาะกลุ่มเยาวชนที่เป็นพลังสำคัญของประเทศกิจกรรมในครั้งนี้จัดขึ้นภายใต้แนวคิด Stop Drunk Start Power สร้างพลังไทย หยุดภัยยาเสพติด ประกอบด้วยกิจกรรมหลักดังนี้ หนึ่ง ขบวนเดินรณรงค์ประชาสัมพันธ์ต่อต้านยาเสพติด จากกลุ่มพลังมวลชนกว่า สองพัน คน สอง การรวมพลังแสดงเจตนารมณ์ร่วมต่อต้านยาเสพติด สาม การจัดบูธนิทรรศการจากหน่วยงานราชการ และสถานศึกษาจำนวน สิบสาม บูธ สี่ การแสดงเชิงสร้างสรรค์ของนักเรียนนักศึกษา และชมรม To be Number One การจัดกิจกรรมได้รับความร่วมมือจากภาคส่วนต่างๆ ทั้งหน่วยงานราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สถาบันการศึกษา ภาคเอกชน และภาคประชาชนเป็นอย่างยิ่ง ในพิธีเปิดผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีได้อ่านสารเนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก กล่าวให้โอวาท และกล่าวคำประกาศเจตนารมณ์ต่อต้านยาเสพติด ก่อนประกอบพิธีเปิดอย่างเป็นทางการ เพื่อเป็นพลังขับเคลื่อนร่วมกันของสังคมในการป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างยั่งยืน
เชิญท่านต่อไปเลยครับ ครับ สวัสดีครับ ชื่ออ้นนะครับ นายวันเฉลิมบุญล่าครับ ปัจจุบัน
นายธราดลชื่นบุญ เป็น To be นักศึกษา